สวัสดีครับ ผมสินไทยวาตาโบชิครับ มาทักทายทุกท่าน ด้วยสาระดีๆนะครับ วันนี้ผมเอา Audio Interface หรือเรียกว่า Sound Card คุณภาพราคาไม่แพงตามยุคเศรษฐกิจโควิดกำลังระบาดนะครับ เอาละครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ดูครับ รุ่นนี้เองครับ รุ่นนี้เห็นไหมครับ รุ่น Behringer U-PHORIA UMC22 ทำไมผมถึงเชียร์รุ่นนี้ให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ใช้แบบผม ส่วนตัวซื้อมาสำหรับเดินทาง เห็นว่าหนึ่งราคาไม่แพง ตอนผมซื้อ 2,000 กว่าบาทนิดๆ แต่ตอนนี้นะครับ น่าจะเหลือ 1,900 1,800 1,900 เอง ซื้อได้เลยสบายๆ อันที่หนึ่งราคาถูก อันที่สองสามารถอัด sample rate ได้ 48 kHz ได้สบายๆ run แบบเนียนมากนิ่งๆนะครับ อันที่สาม sound หนา ไม่บางกระจิตริดเหมือน sound card ยี่ห้อบางยี่ห้อที่ทุกคนพยายามโฟกัสหาว่ามันเป็นอะไร มีหลายยี่ห้อที่มันซาวบางคิดมวลของเวลาเราพูดเสียงเราหายไปเหลือแต่ความผอมๆของเสียง ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ มวลของเสียงยังอยู่เยอะนะครับ เพราะว่า อันที่สามผมบอกแล้วนะ เสียงมันหนา ไม่มี noise ไม่มีจี แทบจะไม่มีเลยครับ ค่อนข้างเนียนมาก อันที่สี่ ที่ผมเชียร์เพราะว่ามันมีปรีไมโครโฟน ยี่ห้อ MIDAS นะครับ เป็นคนทำใน mixer MIDAS รุ่นใหญ่ๆ โอ้ค่อนข้างดีนะครับ ปรีไมค์เขา เวลาปรับได้ sound หนาได้ sound อ้วนได้ sound อิ่มดี ดังนั้นไม่ว่า mix MIDAS ทุกวันนี้ แค่ฟัง MIDAS นี่ก็ราคาแพงแล้วนะครับ มันมาจำลองไว้ในนี้ มันมาทำไว้ใน sound card หรือ Audio Interface ตัวนี้นะครับ ให้เราได้ใช้นะครับ อ่ะ ผมยกกล่องให้ดูแล้ว ขณะที่ผมบันทึกเสียงนี้ ผมก็ใช้ sound card ตัวนี้นะฮะ ใช้ไมค์ยี่ห้อ ลีฮัวของจีน ตัวละ600กว่าบาท 600กว่าบาท เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ใช้ไฟ phantom ก็เอามาจาก ตัวนี้แหละครับ เอามาไฟมาจาก ตัว sound card Behringer นี่เอามายกตัวอย่างให้ดู ผมยกให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเสียบไมค์อยู่ใช่ไหมครับเอาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้า เห็นไหมครับ ไมค์ เป็นแจ็ค combo jack สามารถเสียบทั้ง XLR ทั้งเสียบแจ็คแบบ phone แบบ กีตาร์ก็ได้ อันที่สองเป็นสำหรับเสียบกีตาร์เสียบสำหรับเครื่องดนตรี instrument ต่างๆนะครับ volume ต่อมา ก็เป็น volume ไมค์นะครับ ต่อมาก็เป็น volume ของกีตาร์ต้องเสียบกีตาร์ต่อมาก็เป็นสวิตช์ on off สำหรับฟังมอนิเตอร์นะครับ ขณะที่เราอัดเราก็กดเข้าไปปั๊บ คนที่ร้องคนที่อัดกีตาร์จะได้ยินนะครับ ต่อมาก็เป็น volume master volume คุมทั้งหูฟังด้วยนะครับ มีแจ็คหูฟังนะครับคุมทั้งหูฟัง ทุกอย่างลดตรงนี้ปั๊บก็จะไม่ดังนะครับ มาดูด้านหลังบ้างครับด้านหลังก็จะมี ตัวนี้นะครับ แจ็ค USB เป็นพอร์ตคล้ายๆคอมพิวเตอร์นั่นแหละ คอมพิวเตอร์ปรินเตอร์ประมาณนั้นนะ สายเดียวกันนะครับใช้สายเดียวกัน ต่อมาก็เป็นไฟสวิตช์เลื่อน ปิดเปิดไฟ phantom 48 โวลต์มาเลี้ยงใหม่ตัวนี้นะครับ ถ้าผมปิดมันก็จะไม่ดังนะครับผมจะไม่ปิดนะครับเพราะกลัวเครื่องมันจะดับขี้เกียจมานั่งเซตระบบใหม่ ต่อมาก็เป็นซ้ายขวาข้างซ้ายข้างขวาเป็นแจ็ค phone แจ็ค phone ซ้ายขวานะครับเป็น TR ไมค์ขนาดของกีตาร์นั่นแหละครับซ้ายขวาออกเข้า amp ออกลำโพงที่เป็น Active หรือออก Amplify นะ ข้างหน้าดูจบข้างหลังดูจบ จำได้ไหมครับผมบอกว่า4อย่าง ทีนี้ เราจะมาทดสอบเสียงด้วยกันว่ามันดีจริงไหมตามที่ผมถึงได้เชียร์ เอาละ ผมขอหดหน้าจอนี้ก่อนนะครับเราจะมาทดสอบด้วยกันนะครับตามมาเลยครับตามมาผมหดจอเล็กๆนะครับ ผมใช้ Logic นะฮะ ผมอัดหน้าจออยู่ด้วยตอนนี้มันทำให้หลายๆอย่างมันช้านะครับ ก็ต้องเปิดทุกอย่างรอไว้ก่อนนะครับ ผมเปิด Logic มาไว้นะครับ เพื่อจะไม่ให้มัน โหลดช้านะครับแล้วก็ประมวลผลช้าเพราะว่าเครื่องผม มันรุ่นเก่าแล้ว Mac รุ่นพ.ศ. 2111 แล้วครับ ก็เลย ต้อง ทำใจกับสิ่งที่เป็นนะ ผมเปิดขึ้นมา2 track track หนึ่งข้างบนก็คือ track ที่ผมอัดไมโครโฟนอยู่ตอนนี้นะครับ track ที่2ผมเสียบกีตาร์เข้าไปแล้วนะ ผมเสียบกีตาร์เข้าไปแล้วนะครับเห็นไหม2เส้นแล้วครับด้านหน้า เพื่อจะอัดให้ท่านได้ฟังนะครับ ขอโน้มดูตัวเองหน่อยฮ่าฮ่าดูความหล่อตัวเองหน่อยผู้เฒ่าขนาดไหน ผมเร่งไมค์เร่งกีตาร์ก่อน instrument นะครับเสียบช่องที่2เป็น instrument แล้วก็เร่งกีตาร์ขึ้นนะครับ ดูเช็ค gain ดีๆนะครับอย่าให้มัน peak นะครับ อย่าให้มีไฟแดงนะครับ เวลาเราก็อยู่ต่ำกว่า0 dB นิดนึงก็ได้นะครับเพราะว่า เวลาเรา EQ เวลาเราใส่คอมเพรสเซอร์ก็จะยกขึ้นมานะครับ ต่ำกว่า0 dB สัก นิดนึงนะนิดเดียวก็พอ คือสามารถ boost ขึ้นมาได้ให้มันแรงได้แล้วความชัดขึ้นมาได้นะครับก็พอแล้วนะครับ ผม pan ไว้ซ้ายเพราะเวลาอัดจริงๆก็ต้องเป็น mono ทุกอันนะครับกีตาร์ไม่ว่าเป็นไมโครโฟน ไมค์ก็ pan ซ้าย กีตาร์ pan ไปทางขวาหลังจากเราอัดเสร็จเราค่อยมา pan ไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อจะ mix down อีกทีนึงนะฮะ ขออนุญาตร้องเพลงตัวเองเพราะว่ากลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เพลงตัวเองเขียนไว้นานหลายปีแล้วครับ ผมจะไม่เปิด metronome นะครับ อยากให้เพื่อนฟัง sound ที่เป็นของมันเลยจริงๆว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้ลืมเพลงตัวเอง ว่าลืมจริงๆนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้พูดเล่นๆ ลืมเพลงตัวเองหรือว่าไงนะ อย่างยามเช้ายามอรุณอะไรนะสักอย่าง เอาใหม่นะครับเอาใหม่ผมลืมเพลงจริงๆลืมสนิทเลยขอโทษ รักของเรายังคงสดใสโอ้จำได้แล้วครับ ขอโทษจริงๆลืม เอาละอัดใหม่ครับพร้อมใจนะครับ รักของเรายังคงสดใส ดังดอกไม้ยามอรุณ รักของเรายังคง อบอุ่น หอมละมุน ละไม รักคือความหวัง รักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ รักทำให้โลกเราสดใส รักมีอภัยให้กัน มีเพียงรักเดียวแต่เธอ จะไม่เพ้อใจไปให้ใคร ตราบชั่วฟ้าดิน สลายรักยังไม่คลายจากกัน ยังคงมีเธอและมีฉัน ให้เรารักกันจนวันตาย ให้เรารักกัน จนวันตาย จบแล้วครับเพลงในอัลบั้มเส้นทางฝันผมเวลาเล่นเปิดหมวกก็จะใช้เพลงนี้หากินมานานเลยครับอัลบั้มตอนหลังๆก็เป็น MP3 แล้วนะครับ stop ดูนะครับผมไม่ได้เชียร์ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากใครหรอกครับ ก็แนะนำตามประสบการณ์แนะนำตามสิ่งที่เราได้มาแล้วก็มีความสุขในการเล่นดนตรีนะครับ ผม pan สักหน่อยนะครับเพื่อจะได้ฟังเป็นมิติสเตอริโอหน่อยครับ ฟังนะฮะ ลองฟังดูครับว่ามันเสียงมันจะหนาอย่างที่ผมบอกไหม รักของเรายังคง สดใส ดังดอกไม้ยามรุณ รักของเรายังคง อบอุ่น หอมละมุน ละไม รักคือความหวัง รักคือพลังที่ยิ่งใหญ่
เสียงกีตาร์ดังไปก็ลดลงนะครับ
รักทำให้โลกเราสดใส
ผมจะไม่ใส่เอฟเฟกต์ใดๆนะครับเพราะว่าเราแนะนำเฉยๆแล้วถึง ขั้นตอนต่อไปเราจะได้
รักมีอภัย
แนะนำกันได้เรื่อง royalty นะครับ
ให้กัน
ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อกันได้ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ
มีเพียงรักเดียวแต่เธอ
ปัญหาคอมเมนต์ อยากให้ผมรีวิวสินค้าตัวไหนหรือแบ่งปันประสบการณ์เรื่องการบันทึกเสียงนะฮะ
จะไม่เพ้อใจไปให้ใคร
ก็บอกได้นะครับ เห็นไหมครับ
ตราบชั่ว
อย่างที่ผมบอก
เห็นไหมครับฮัลโหล1 2 3เมื่อกี้ปิดไมค์ไว้ เห็นไหมครับ1 2 3 4 5ดังแล้วครับ กีตาร์วางกีตาร์แป๊บหนึ่งครับ ผมบอกว่า ซามันหนาก็คือหนาจริงๆแล้วก็อ้วนซาอ้วนมวลของเสียงไม่หายไปไหนนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆมีโอกาสได้ใช้ลองดูเพราะว่าราคามันถูกอย่างที่ผมบอกมี4อย่าง1ราคาถูก2อัด sample rate ได้48 kHz ได้สบายๆนะครับแล้วก็3ไม่มีน้อยไม่มีจีเลย 4 มันมีปรีไมค์ ของ MIDAS ซึ่งเป็นปรีให้ความหนาของเสียงให้มวลของเสียงหนากว่า sound card ยี่ห้อบางตัวที่เราพยายาม ใช้ตลอด แล้วก็ มันสวยนะครับมันสวยด้วยส่วนหนึ่ง ดึงดูดใจราคาแถมโปรโมชั่นแถมนู่นแถมนี่แต่เรามองข้าม Behringer ไป มันอาจจะดูเก่าอาจจะเป็นรุ่นที่เก่าเก่าไปแล้วแต่มันก็ใช้ความหนานะครับเวลาเราทำเพลงเราต้องมีความหนาความอ้วนของเสียงคงไว้เยอะๆนะครับ อย่าไปเอาแค่ความใสเพราะว่าความใสนี่มันสามารถ EQ ได้ถ้ามันมีความหนามาก่อนเวลา mix เพลงมันก็จะได้ความหนามวลของเสียงมันจะไม่หายไป เพราะมันเป็นระบบดิจิตอลใช่ไหมครับ ก็ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามชมคลิปของผมอย่าลืม ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube ฮักเลยภาษาอังกฤษและภาษาไทยต่อกันนะฮะ คลิปต่อไปผมจะมารีวิวไมโครโฟน Android นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ไร้สาย wireless เราฟังคลิปต่อไปถ้าท่านไม่กดติดตามผม ท่านก็พลาดนะครับพลาดที่จะติดตาม นี่ครับ สำหรับไลฟ์สดสำหรับ ถ่ายทอดสดเล่นดนตรีได้นะครับ โอ้มันมีช่อง line in มีอะไรสารพัดเลยในนี้ตัวเล็กๆนะครับมีตัว2ตัวรับตัวส่งนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ ศิลป์ไทยวาตาโบชิฝากไว้นะครับฝากกดติดตามอย่าลืมอย่าทิ้งกันนะครับ หันมาให้ความรู้ซึ่งกันและกันแบ่งปันกันประสบการณ์ในการทำงาน เพลงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ